สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำวิธีการทำใบงานใบความรู้นะครับ เพื่อจะนำไปใช้ในห้องเรียนออนไลน์นะครับ ที่ทำจาก Google Site นะครับ ตัวอย่างนะครับเว็บไซต์ของผมนะครับ ก็จะมีรายวิชาพื้นฐานนะครับ มีม.4 ม.5 ม.6 นะครับ แล้วก็มีวิชาเพิ่มเติมนะครับก็เป็นงานกราฟิก 5/3 ตัดต่อวิดีโอ 5/3 มัลติมีเดีย 6/3 นะครับและในหน้าเว็บก็จะมีนะครับลิงก์สำหรับส่งงานครูหรือสแกน QR Code สำหรับส่งงานคุณครูนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการทำใบงานใบความรู้นะครับครูอภิวัฒน์แนะนำให้ทำเป็น Microsoft Word เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ผมทำเป็นใบความรู้นะครับ มีใบความรู้ 1.1 1.2 อย่างเงี้ยนะครับ 1.3 แบบนี้นะครับ ให้เราเตรียมใบความรู้เป็น Microsoft Word นะครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึกเป็น PDF ครับ ไฟล์บันทึกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น PDF นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เราจะได้ไฟล์ที่มีความคมชัดนะครับ เวลาที่นักเรียนไปเปิดดูในสมาร์ทโฟน สามารถที่จะขยายนะครับ ภาพนะครับ หรือว่าไฟล์ PDF ของเราเนี่ยให้อ่านง่ายนะครับ ผมจะบันทึกเป็น PDF นะครับ ทั้ง 3 ไฟล์เลยนะครับ ไฟล์บันทึกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นชนิด PDF แบบนี้กดบันทึกครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้ไฟล์ PDF นะครับ เรียบร้อยเป็นใบความรู้ที่ 1.1 PDF 1.2 PDF แล้วก็ 1.3 PDF นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันก็คือใบงานนะครับ เป็นใบงาน ใบงาน ใบความรู้ ใบความรู้นะครับ ใบงาน 1.1 นะครับ เป็น PDF เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เตรียมไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับเข้าไปใน Google Drive รายวิชาของเรานะครับ อันนี้ผมสร้างห้องออนไลน์ครูอภิวัฒน์ วงศ์กัณหาขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างเว็บไซต์ในนี้ จากนั้นนะครับสร้างโฟลเดอร์มัลติมีเดีย 6/3 นะครับ ยกตัวอย่างห้องนี้นะครับมัลติมีเดีย จากนั้นนะครับให้เรานะครับสร้างโฟลเดอร์แล้วก็แชร์นะครับ แชร์โฟลเดอร์ คลิกขวาแชร์ให้เรียบร้อยนะครับแชร์โฟลเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันเป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนมีลิงก์จะดูได้แบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราแชร์เสร็จนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในรายวิชานี้นะครับ จากนั้นให้สร้างหน่วยขึ้นมาอีกนะครับ คลิกขวาโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ผมจะเอาข้อมูลใส่เป็นหน่วยๆ มันจะได้จัดการง่ายครับ ผมจะตั้งชื่อว่าหน่วยที่ 1 ขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดปุ่มสร้างครับ ทีนี้ในหน่วยที่ 1 ผมก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วทำการอัปโหลดไฟล์ PDF ครับ คลิกขวาอัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ คือวิชานี้นะครับ ใบความรู้ขอให้เป็น PDF นะครับ Word เราเอาไว้แก้ไขอยู่ในเครื่องของเราก็แล้วกันนะครับ ใบความรู้ใบงานนะครับ อัปโหลดขึ้นมาให้เรียบร้อยตามนี้นะครับ ผมก็จะอัปโหลดขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็นะครับทำการรับลิงก์ครับ คลิกขวารับลิงก์นะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นกดปุ่มคัดลอกลิงก์ครับ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็นะครับไปที่รายวิชาของเรานะครับ ผมก็จะไปที่วิชามัลติมีเดียอย่างเงี้ยนะครับ 6/3 นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ใบความรู้ที่ 1.1 นะครับ คลุมแบบนี้แล้วก็มาที่ลิงก์ตรงนี้ Ctrl V กดปุ่มใช้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น 1.2 นะครับ ก็มาตรงนี้เลยนะครับ คลิกขวารับลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์เสร็จสิ้นครับ กลับมาที่ลิงก์ของเราตรงนี้ครับ กดรูปลิงก์ Ctrl V กดใช้ ก็จะเกิดเส้นใต้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ มาที่ไฟล์ใบความรู้ที่ 1.3 ครับ รับลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์เสร็จสิ้นแบบนี้ครับ กลับมาที่ Google Site ของเรานะครับ ห้องเรียนออนไลน์ก็เลือกใบความรู้ 1.3 กดลิงก์ Ctrl V ลิงก์ลงไปแล้วก็กดใช้เรียบร้อย อันนี้คือในส่วนของใบความรู้ให้นักเรียนนะครับ ส่วนใบงานนะครับสมมติว่าเราให้ใบงาน 1.1 จะให้งานนะครับ ผมก็มารับลิงก์นะครับ ใบงานนะครับ รับลิงก์ คัดลอกลิงก์เสร็จสิ้นแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับก็มาคลุมกับใบงานแบบนี้มาที่รูปลิงก์แบบนี้ครับ Ctrl V ลงไปกดใช้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรามีแหล่งเรียนรู้นะครับ เป็น YouTube เป็นเว็บไซต์นะครับ เราก็เอาลิงก์มาใส่นะครับ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วก็กดปุ่มเผยแพร่ครับ แล้วก็กดปุ่มเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปดูตัวอย่างนะครับ ไปดูตัวอย่างเว็บไซต์ที่เผยแพร่นะครับ เวลาที่นักเรียนเข้ามาเรียนนะครับ เขาก็จะมาที่เว็บไซต์คุณครูนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าส่งงานนะครับ เขาก็จะแตะตรงนี้นะครับ เพื่อจะเข้าไปส่งงานคุณครูนะครับ อันนี้ผมก็จะเชื่อมมาที่กลายแอปนะครับ อันนี้ทำแอปส่งงานให้นักเรียนเรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็แตะเข้าไปที่ส่งงานนะครับ พอเลือกเข้ามาที่ส่งงานนะครับ นักเรียนก็ไปเลือกนะครับ ชื่อชั้นรายวิชาอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มส่งงานนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีชื่อสกุล ชั้นเลขที่นะครับ วิชานะครับ นักเรียนเรียนวิชาอะไรสมมติว่านักเรียนเรียนวิชานะครับ การสร้างงานมัลติมีเดียก็เลือกตรงนี้ นะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาส่งนะครับหรือใส่หัวข้อแล้วก็อัปโหลดรูปมาส่งนะครับก็แล้วแต่กิจกรรมที่คุณครูมอบหมายนะครับอันนี้คือการส่งงานนะครับ ทีนี้นะครับพอนักเรียนจะเข้าไปเรียนนะครับวิชาเพิ่มเติม 6/3 นะครับนักเรียนก็จะแตะเข้าไปที่ลิงก์นี้ครับ จากนั้นก็จะพานักเรียนเข้ามาที่ห้องเรียนของตัวเองคือ 6/3 นะครับนักเรียนก็จะเจอใบความรู้นะครับในหน่วยที่1นะครับที่เราทำลิงก์เสร็จแล้วเมื่อกี้นะครับนักเรียนก็แค่เข้ามาโหลดใบความรู้ไปอ่านไปศึกษานะครับคลิกนะฮะมันก็จะเปิด เป็น PDF ขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้านักเรียนเปิดในสมาร์ทโฟนนะครับเขาก็สามารถที่จะขยายนะครับขยายนะครับเนี่ยอ่านได้นะครับมันก็จะมีความคมชัดนะครับ นี่คือข้อดีของการทำ PDF แนะนำให้ทำเป็น PDF นะครับแบบนี้เลยนะครับใบงานนะครับถ้ามี3ใบ2ใบก็แล้วแต่นะครับอันไหนที่ไม่เกี่ยวเราค่อยลบออกนะครับอันนี้เป็นการวางโครงสร้างไว้นะครับ YouTube เว็บไซต์เราก็ทำลิงก์ไปนะครับ แล้วก็นะครับพอเรียนจบหน่วยที่1เราก็ให้ทำแบบทดสอบนะครับจะใช้หลังเรียนนะครับหรือจะมีการสอบก่อนเรียนก็แล้วแต่คุณครูก็นัดหมายเอานะครับอันนี้เป็นขั้นตอนนะครับหรือว่าเป็นวิธีการนะครับทำใบความรู้ใบงานในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีกี่ห้องก็ตามนะครับก็จะมาที่ใบความรู้ใบเดียวกันนะครับมันก็ประหยัดเวลานะครับหรือว่าเข้าถึงได้ง่ายนะครับยังไงก็เอาไอเดียนี้ไปใช้ไปสร้างห้องเรียนออนไลน์ให้นักเรียนเรียนในช่วงออนไลน์กันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ